พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีเออซีบริการดูดูอาจารย์โอทำหน้า
ซีโอสิริกร
ไหนทำหน้าดิ
อะไรอ่ะ
ม้วนม้วนดูไหนในม้วนหน้าครึ่งนิ้วดิ
จะบ้าเหรอ
ยิบ
จะม้วนหน้าครึ่งนิ้วอะไรวะงง
นะ นะยิปซีโอสิริกร
เอาเร็วแชร์ออกไป
อาจารย์โอ นะ ผู้มาเป็นประธาน
ทำไมหน้าโอ้มเป็นยังไงอะคะโอ้ไม่รู้
มันไม่ได้เป็นยังไง
มันเป็นยังไง
ก็ยิปซีโอสิริกรไง
ไม่แล้วหน้าโอ้มเป็นยังไง
ก็นี่ใครก็ทำรายการก็เปิดตัวแล้วไงเออ
ไม่แล้วหน้ายังไงทำหน้ายังไงอะไรยังไง
กดแชร์ออกไปเซ เร็วอืม เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้น
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้นะเนี่ยมันต้องมาหน้าเฟซถึงจะกดเข้าไปได้
อืม
เข้าไปกดที่ลิงก์มันไม่ได้
อืมแปลกๆนะ
อะไรของมันก็ไม่รู้
นี่ลูกศิษย์
กดเข้าไปก็ไม่เข้าอันนี้เข้าได้เว้ย
นี่ลูกศิษย์เราแจ้งมานะครับแล้วก็โดนบล็อกเฟซสามวันหลังจากที่แชร์ออกไปเยอะเกินไป
ฮะ เขาเรียกว่าไอ้นี่ไม่ใช่เหรอโดน
ปิดกั้นการมองเห็น
เออ แล้วแล้ว ต้องใช้เฟซเฟซใหม่ค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง กดแชร์ออกไปแซ่
มีลูกศิษย์อาจารย์บางคนนะก็
มาแจ้งกับอาจารย์เนี่ยว่าโดนปิดกั้นการมองเห็น แล้วก็มองไม่เห็นจริงๆนะนะเออเขาก็บอกว่ามันก็แย่ๆอยู่นะเพราะยิ่งแค่แชร์นี่ยังมีปัญหาเลยไม่ธรรมดานะทุกวันนี้นะ อืม รู้สึกสองสามวันมานี่ระบบมันรวนมันรวนนี่ไม่ใช่อะไรเขาพยายามแบบ ตามล่าคนที่ไม่ไม่ได้จ่าย
มันบางทีมันมีคนที่แบบว่าต้องการจะรู้เบอร์โทรอาจารย์โออาจารย์ท็อปจริงๆนะ แต่พอให้เบอร์ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่เห็นจะโทรมาหรือว่าเอ้ยโทรสิโทรโทรเยอะเลยล่ะ แล้วตอนพอตกลงกันว่าจะดูดวงนะ ก็หายไปเลยทั้งทางที่อยากจะติดต่ออาจารย์มากมากอาจารย์ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อืม ใช่ก็บอกแล้วว่า
คุยคุยกันอยู่ถามเลขที่บัญชีถามเรื่องชื่อจริงนู่นนี่นั่นอาจารย์แล้วมันโอนที่ไหนได้บ้างเซเว่นได้ไหม
มันโอนได้ทุกที่อะแหละแต่ว่าถ้าอ่านหนังสือไม่ออกมันจะอยู่ลำบากหน่อยถามว่ายุคนี้มีคนอ่านหนังสือไม่ออกไหมมีครับนะผมเจอมาแล้วกับตัว
คือ แล้วบอกก็เล่นเฟซเล่นไลน์เนี่ยแหละค่ะอ่ะแล้วถามอาจารย์อาจารย์ก็ถามไปอ่ะแล้วเฟซบุ๊กคุณอะไรเดี๋ยวอาจารย์ add ไปไม่มีเฟซบุ๊กค่ะมีแต่เฟซค่ะอ่ะตกลง
แล้วอยู่ดี
ไม่มีเฟซบุ๊ก ไม่มี เฟซบุ๊ก ค่ะเล่นเฟซเล่นไลน์ค่ะแต่รู้จักเฟซรู้จักไลน์แต่ไม่รู้จักเฟซบุ๊ก
ๆเราก็งงเหมือนกันนะอืม
<sighs> คุยคุยไปก็มีเสียงนกเสียง โอ้ โอ้มัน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 ร้องยังไงนะเสียงยังไงนะ
คนชายขอบ คนเยอะแล้วคนเยอะแล้วมา
เสียงยังไงนะทำทำเสียงไม่เป็น
เบอ
งองอ
ร์
มอมอมอ
โอ้มา โอ้มากี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้มามาไวจังอ่ะ
อาจารย์ยังแชร์ไม่เสร็จเลยงั้นไม่แชร์นะ
แชร์แชร์และคาฟา
เดี๋ยวเดี๋ยว แชร์แล้วค่ะฟ้าพรุ่งนี้ยอดขายจะปังไหมคะ
ไม่ปังครับไม่ดีครับยอมรับครับวันพรุ่งนี้นะ
โอ้โหให้ขอทานเลยนะ
เออ
การเงินค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้นะคะจะบอกว่า
อืมอืมวันเดียวนะดูให้แค่วันเดียวนะพรุ่งนี้นะ
เมย์ยี่สิบห้าเมย์ยี่สิบห้าทะเลาะกับคนคุยเขาจะทักมาง้อไหมคะ
ไม่แน่นอนครับนิสัยไม่มีแน่นอนอาจารย์โอวทัก
ทักทัก อันนี้ติดต่อมาไพ่บอกว่าจะติดต่อมานะคะ
อามุก
มุกดวงดีนะคะมุกจะมีโชคลาภไหมคะ
มีนะเนี่ยเสี่ยงดวงได้นะ
เสี่ยงดวง
ถ้าเสี่ยงดวงนะไพ่มันขึ้น
แชร์แล้วค่ะแป้งยี่สิบเจ็ดจะได้กลับมาคบกับจิวไหมคะเขารู้สึกยังไงกับเราคะนี่สองคำถาม
คือเอาเอาแค่ว่าจะได้ครบไหมแค่นั้นนะตอบแค่นี้นะยังไม่ได้ครบอ่ะสามวันนี้นะ
ไม่ได้คบค่ะ ฟ้าใสสามสิบสี่พ่อของลูกจะกลับมาบ้านไหมคะ
ถ้ากลับมาก็เพื่อลูกอ่ะอืมกลับมาก็เพื่อลูกอ่ะ
มามาหาลูกอ่ะอืม สดใสนะอาแชร์แล้วค่ะซาบี ช่วงนี้มีโชคลาภบ้างไหมคะสามวันนี้
ยังไม่มีครับเสียครับนะดูแค่ดูแค่วัน
โอ้ ถ้าคุณเล่นนะคุณจะติดหนี้เลยล่ะไพ่ขึ้น
เสียนะครับนะไม่ดีครับนะไป
แชร์แล้วค่ะ ชื่ออะไรคะ
วันชื่อวัน
วันคนที่คุยเขารู้สึกยังไงบ้างคะ พระ
พระไพ่ยังไม่ไม่ไม่คือไพ่ยังไม่สะทกสะท้าน
ไพ่ยังไม่ให้ไม่ให้คุณเรื่องความรักเท่าไหร่
ไพ่ยังรู้สึกไม่สะทกสะท้านอะไรยังรู้สึกฮะตอบว่าอะไรนะ ฮะ
หิวแล้วว่ามีอะไรกินบ้างอะ
ฝรั่งไงไปเก็บไปแกะได้เลย
เมื่อกี้เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปตอนนี้หิวอีกแล้ว
นะ ไปกินได้เลยนะมีขนม
เนี่ยยังไม่ได้กินยาจีนเลยเนี่ย
มีก็สิก็กดดิ
แน่แล้วมันก็ไม่ขึ้นไฟเลยอ่ะ
เดือดแล้วเมื่อกี้เดือดไปทิ้งแล้วไง
ขึ้นเลยเนี่ย
เดือดไปทีลองกดดิร้อนยัง
ให้เอากินตอนนี้เลยเหรอ
เออกดทิ้งไว้ก่อน เดือด เร็วแซ่ กดแชร์ออกไป เดือดแล้วนะ เร็ว อืม เอาติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ ท่านประธานโอ นะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับแล้วนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที พี หนึ่งหก เราดู
กี้
เราดูดวงเป็นอาชีพนะครับนะ
กี
อืม้
นะคะ สดใสขอบคุณค่ะกี้ยี่สิบห้าต้องระวังอะไรไหมคะ
อืมระวังอ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกัน ระวังระวังจะโชคดีแค่นั้นแหละหมายว่าไปไปต่อ
ระวังอะไรไม่ไม่ต้องระวังอะไรเลยค่ะตอนนี้ราบรื่นหมดเลยสามวันนี้นะคะ
เอาข้ามไปเลยครับนะปลื้ม
ปลื้มยี่สิบห้าแม่จะให้ไหมคะ
จะดูให้ว่าแม่เจ้าจะให้ไหมเขาให้ถ้ามีเงินเขาให้
อืมให้ให้
นะ
จะแชร์แล้วค่ะจุ๊บจะติดต่อธนาคารให้ช่วยเพิ่มยอดหนี้ธนาคารจะอนุมัติไหมคะ คำถามเดิม
ก็ ต้องไปต้องไปต้องไปยื่นนะครับต้องไปยื่นใหม่ไพ่มันบอกว่าคุณต้องไปยื่นอะไรใหม่หมดเลย ไพ่ว่างั้นนะเพราะไพ่ใบนี้มันมันมันต้องไปยื่น เพราะว่าถามว่าธนาคารจะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินั้นคุณต้องไปลองยื่นดูก่อนลองไปถามตัวธนาคารคือคุณต้องไปยื่นใหม่หมดเลยอ่ะ ว่าคุณจะไปขอเพิ่มอ่ะเพิ่มยังไงเพิ่มแบบไหนเพิ่มอะไรเท่านั้นแหละอืม อะไรที่อยากจะให้อนุมัติอะไรอยากให้มีโชคอ่ะ ไปไหว้เสริมดวงเสริมราศี
อืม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 
นะ เอ่อไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะ
อืมอืม
เอาเอาเอานี่เอานี่เอานี่เอานะท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเชื่อผมดินะเพราะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนี่อันนี้ไม่อยากขายละขายอันนี้ดีกว่าเบื่อละอันนี้ นะขายอันนี้ดีกว่า นะ
เริ่มยี่ห้าแม่จะให้ติดต่อธนาคารโรส โรสยี่สิบแปดตอนนี้คนชื่อโต้เขารู้สึกยังไงกับหนูคะ
ไพ่หลอกอ่ะ ไพ่เครียด
รู้สึกยังไงรู้สึก
เครียดไพ่เครียด วิตก กังวล ไพ่เครียด อาจารย์โอว่าไงเครียดไหม
เครียดเครียดเครียด
ไพ่เครียดเขารู้สึกเครียดกับเรา เข้าใจป่ะ ฮะเราไปทำอะไรให้เขาเครียดอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่ใช่ไหม
อืม
หลอกเลยกันไม่ใช่นะ
มันมีโอกาสสูงมีหลอกด้วย ไพ่มันเป็นไพ่หลอกไพ่เครียด ขึ้น เชื่อผมเด้ถ้าอยากไปกู้ธนาคารผ่านบูชาท้าวเวสสุวรรณเพราะท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สินในเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาท่านปกครองด้านโภคทรัพย์ผมพยายามแนะนำนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมไม่ปิดบังใคร
บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วให้ลาภมากนะคะ
นะ
ยิ่งช่วงนี้นะยิ่งฮิตนะยิ่งดังนะ
เอาไปเลี่ยมติดตัวคล้องคอไว้จะเสริมดวงเสริมราศีค้าขายอะไรก็ดีพูดจาเจรจาติดต่ออะไรคนก็ฟัง
แล้วยิ่งเป็นองค์นี้
ครับ อืมนะ
อาจารย์ท็อปพูดต่อ
อ่ะคือถามว่าคนน่ะคอยจะถามเราเราก็บอกเคล็ดลับให้แล้วก็ใส่ใจก็ใส่ใจใส่ใจก็เอาไปบูชาไม่ใส่ใจก็เฉยไว้แล้วก็ไปสวดพระคาถาเงินล้านอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่เพียงลงทุนอย่างเดียวคือน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่งนะเพราะต้องสวดมนต์สัมปจิชามิ
งาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา
สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรชโยริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เหนื่อย
โดยท่านอาจารย์โอ นะเราก็สวดให้ฟังทุกวันน่ะผมว่าสวดให้ฟังทุกวันน่ะแต่ใครจะเอาไปสวดหรือไม่สวดแล้วเรื่องแต่ตัวอยากจะช่วยตัวเองให้รอดปลอดภัยเพราะยุคนี้เขาเรียกยุคฝืดเคืองยุคหากินลำบาก
เอาจริง ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยให้ลาภมากสุดแล้วนะคะในยุคนี้นะคะ
ยุคปัจจุบันนี้เรากำลังดัง
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพญานาคและตอนนี้ก็จะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ยุคต่อไปก็จะเป็น ยุคต่อไปจะเป็นพรหมนะพรหมชื่อ ชื่อพรหมท้าวมหาชมพูโลกยุคยุคโรคระบาด โรคระบาดเดี๋ยวมีโรคระบาดมาอีก นะยุคยุคเนี่ยปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกยุคหาลง หาลงปอดมาแล้ว
มาแล้วมีคนหนึ่ง
นะ
แชร์แล้วครับไอซ์สามสิบสามปีจะได้เงินก้อนใหญ่หลายล้านในเดือนนี้ไหมครับ
คือเราดูแค่สามวันนี้นะ
ดูสามวันนี้จะได้ไหมยังไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย ไพ่มันสามดาบเอง
เงียบนิ่งไปเลยอ่ะ
ไพ่มันสามดาบเจ้ายังไม่ได้อะไร
สี่สี่ดาบ
เออสี่ดาบเจ้ายังไม่ได้อะไร ดาบเนี่ยมันมันเป็นอุปสรรค ทำอะไรก็ยังไม่สำเร็จ
ให้ใบนี้บอกว่าสงบนิ่งนะคะ
อืมนะถ้าอยากจะสำเร็จอะไรเนี่ยนะให้บูชากับท่านอาจารย์โอบูชาได้โดยตรงนะครับนะท่านท้าวเวสสุวรรณนะรูปหล่ออลังการนะครับมีทั้งหน้าเทพและหน้ายักษ์อยู่ในองค์เดียวด้านหลังหน้าเทพด้านหน้าหน้ายักษ์นะท้าวเวสสุวรรณนะ เนี่ยด้านหน้าหน้าหน้ายักษ์ด้านหลังหน้าเทพ มีสองด้านนะครับนะในหนึ่งองค์ หน้า
เวลาห้อยคอก็ไม่ต้องเลือกแล้วว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลังก็ใส่ได้เลย
ถามว่าด้านหน้าเนี่ยที่เป็นยักษ์ก็เพราะว่าท่านลงมาปราบพวกสิ่งไม่ดีแต่ถ้าเป็นหน้าเทพเนี่ยคือหน้าใจดีครับบันดาลโชคลาภบันดาลทรัพย์นะครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอครับติดต่อเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง
มาพร้อมกล่องนะคะ
กล่องเดิมๆนะครับเสกมาแล้วนะครับนะผ่านพิธีมาแล้วผมพยายามบอกนะบอกคนเยอะๆนะเวลาแบบลำบากกันก็พยายามถามคนก็ถามกันไปก็ถามกันมาถามกันไปจนปิ้วนะ
อะไร
<laughs> ปิ้วไงปิ้วก็คือถามไปงั้นๆแหละไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งวันนี้ผมก็เจอนะ ถ้าเข้ามาใน inbox เข้ามาในข้อความผมผมดูเป็นอาชีพนะไม่มีแล้วครับนะอายุขนาด
คืออ่านแล้วเงียบเลยไหนดูดิ
คืออายุขนาดนี้ไม่มีเล่นแล้วครับนะไม่ไม่ได้ไม่ใช่เด็กอมมือนะครับมานั่งเล่นนะ
ทีนึง
เอาละ เวลาก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ
อ่ะไม่อ่านเลยอีกแล้วเหรอ
มาเป็นประธาน
เขามาเขามาอ่านแค่ว่าเสียค่าดูไหมคะ
มันต้องเสียอยู่แล้วเป็นอาชีพ
พอส่งค่าครูไปให้ ส่งอะไรไปอีกก็ไม่อ่านแล้ว
ไปแล้วครับนะเออ